สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย บัดนี้กสิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังด้วยแม่เด้อประสบการณ์ครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ ประสบการณ์ครั้งแรกแม่ ที่ไปขึ้นเงินกองสลากพี่น้องป้องปายค่ะบัดนี้หันกสิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังด้วยค่ะแม่ ครั้งแรกก็ไม่เคยค่ะทุกคนค่ะ ปูนาน่ะถูกลอตเตอรี่นะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่ปี 65 แม่ พฤศจิกา 65 เพิ่งได้มีโอกาสไปขึ้นรางวัล วันนี้ค่ะแม่ ปี 67อ้าวเป็นอย่างคือบ่ไปขึ้นแม่ปูนา ถูกตั้งแต่ปี 65 โอ้ยแม่ ถูกในแอปเป่าตังแม่ ซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้เข้าไปเมือง2 ปีแม่ ถูกตั้งแต่ปี 65 แม่ไม่รู้ค่ะมารู้อีกทีหนึ่งปี 67 ค่ะแม่ ปีกว่ากับ2 ปีก็เป็นหมดอายุแม่ค่ะ เปิดเข้าไปเห็นมันเจ้าของถูกรางวัลดีใจมาสั่นแม่ ก็เลยจองคิวไปขึ้นวันนี้แม่ เออ2 ปีแล้วแม่ค่ะ ถูกรางวัลมาบ่ได้ไปขึ้นแม่ เออ ทีเนี้ยปูนาก็ไปขึ้นแบบที่กองสลากทุกคนค่ะ ก็แบบ ไม่เคยไปขึ้นเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็อ้าวพี่ เออ ให้อายกับเจ้าพาขับรถไปก็เลยว่าพี่ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เออ วันที่ 1เออวันที่ 2ที่ 3หามาขึ้นไม่เออวันที่ 3หามาขึ้นอีกซ้อมไว้รอบนี้ฮะเออ รอบนี้เอาซ้ำนี้สะก่อนรอบหน้าซ้อมไว้ว่าเออก็พากันไปแม่ ไปปุ๊บก็ไปถึงเนาะกับลูกอีหนูอีนี่ก็ถามยามบัดนี้ เออ อันก็ถามไอ้ไปขึ้นรางวัลที่ไหนไอ้ไปขึ้นรางวัลตรงไหนยาก็ถาม ถูกรางวัลที่ 1แล้วครับพี่ว้าย <laughs> คอยก็เลยโอ๊ยสมพรปากเลยซะถูกก็ว่าเออพอเราไม่เออเธอเอาเหรอเออถ้าถูกรางวัลที่ 1ต้องขึ้นไปข้างบนนะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ไม่ใช่รางวัลที่ 1เดี๋ยวไปขึ้นตรงนู้น กี่ใบก็ว่าสิเออบ่เกินจักใบจักใบสิแม่ข้อยก็บ่เคยเข้าไป เออปูนาก็ไม่เคยเข้าไปเนาะทีนี้ก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง เสร็จปุ๊บทีน่ะก็ขับรถเข้าไปเสร็จปุ๊บก็คิดว่าเออจะหาที่จอดละกะเออจะหาที่จอดจะหาที่จอดแล้วก็แบบว่า ไปขึ้นนะบัดทีนี้มันบ่แม่นแม่บัดทีนี้มันก็แบบ คือขับรถเข้าไปปุ๊บนึกภาพออกบ่อันที่ว่าเฮาไปอันจ่ายค่าทางด่วนนะเข้าเป็นซองเป็นซองแบบนั้นแหละแม่ขับรถขับไปปุ๊บก็ไปจอดจึ๊ดเออยื่นบัตรประชาชนเออ แล้วก็เอาอันรางวัลของเฮาอะที่ถูกให้กับเจ้าเมืองกับเจ้ากสิเมืองงวดวันที่เท่าใดเออมื้อใดเออเลขเสร็จปุ๊บอันนี้ที่เฮาจองลงไปในแอปอะนะมันก็สิมีแล้วข้อมูลน่ะนะจองไปรับรางวัลเสร็จปุ๊บอันนี้เพิ่นก็กดคีย์ปั๊บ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 เสร็จเรียบร้อยโอนเข้าบัญชีนายอ่ะก็บอกเลขที่บัญชีเพิ่นบอกเลขที่บัญชีเสร็จปั๊บอันนี้เพิ่นก็สิอัน เฮ็ดโอนเงินโอนปั๊บบัดนี้เงินเด้งเข้ามาก็ให้เช็คเช็คดูยอดเข้าหรือยังว่าสิพอยอดเข้าเสร็จปุ๊บบัดนี้เขาจะก็สิมีใบมาให้เซ็นปั๊บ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 บ่ฮอด5 นาทีแม่เสร็จบ่ได้ต้องไม่ต้องลงจากรถอีกบัดนี้ก็เลยโอ้สะดวกสบายเนาะโอ้มันเป็นแนวนี้เนาะโอ้สิไปเล่าสู่พี่สู่น้องฟังก่อนเด้อว่าครั้งหนึ่งได้มาขึ้นรางวัลแล้วอยู่กองสลากบัดนี้มันมีครั้งที่หนึ่งแล้วมันก็ต้องมีครั้งที่สอง ทุกคนเชื่อไหมเขาก็บอกว่าอ่ะเราเป็นการถือว่าเราไปซ้อมไว้ แม่มันมีครั้งที่หนึ่งแล้วมันต้องมีครั้งที่สองทุกคนเชื่อไหมมันต้องมีครั้งที่สองแม่มารอดูกันว่าครั้งที่สองนี้จะเป็นรางวัลอะไร แต่เมื่อนี้ให้ไปขึ้นเงินที่กองสลากมาปุ๊บบัดนี้ โอ้ทั้งโอนทั้งใส่หมดแล้วแม่ใส่ดีดีใส่เก่งเก่งโอ้ย สละโอ้ยว่าพอแต่ขับรถเขาออกกองสลากอะโอนรถแม่โอนบุญบันบุญบันมาถึงจนหมดแม่ หมดแล้วอันเงินถูกรางวัลมาฮะ อย่าถามว่าจักบาทได้ยินบ่ บอกเอาไปขึ้นรางวัลอยู่กองสลากก็คือขึ้นรางวัลกองสลากเข้าใจบ่ อีกเงินส่วนหนึ่งก็มาต่อทุนอีกเข้าใจบ่ก็ซื้อ30 ล้านไปแล้วก็มารอลุ้นว่า30 ล้านจะเข้าไหมถ้า30 ล้านเข้าบัดนี้ฮะก็สิได้ไปอีกได้บัดนี้กองสลากหันแม่ นี่แหละก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังคือสะดวกสบายมากเราก็ไม่เคยคือตอนแรกเราก็คิดว่ามันคงจะยุ่งยากมันคงต้องไปแบบตรงนู้นตรงนี้บ่แม่ ไม่ใช่เลยแม่ไม่ใช่เลยค่ะก็คือว่า เราก็แบบ ขับรถเข้าไปไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะแม่ จุดจอดตรงช่องเขาจะมี1 2 3 4 5ประมาณ5ช่อง ก่อนหน้านั้นก็มีรถเขาไปจอดแล้วช่องนึงเขาก็ไปจอดอีกช่องหนึ่งคือสามารถเข้าได้ประมาณ5ช่องถ้าจำไม่ผิดนะ1 2 4 5 6 5ช่อง คือง่ายมากแม่ ง่ายมาก เราก็เลยแบบโอ้ซ้อมไว้กับพระคุยครั้งแรกอ่ะ เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแม่เอ่ย ครั้งนี้เป็นการซ้อมตอนแรกมาคิดว่าโอ้ยต้องลงยากไปหันนี่มาสิถ่ายรูปหน้าของสลากมันต้องมาฮอบ่ได้ลงจากรถจ้ะแม่ขาโอ้ยนั่งอยู่ในรถจนเวินจนเวินอยู่นี่แหละเอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเมื่อนี่แม่ ครั้งแรกของการไปขึ้นเงินกองสลากไปเรียนรู้แม่ไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์ไปฝึกไว้ มันต้องมีละมีรอบแรกแล้วมันต้องมีรอบสองบัดนี้ฮะ <laughs> มารอลุ้นกันแม่ว่าฝันจะเป็นจริงไหมอันนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อครั้งแรกของการไปขึ้นเงินที่กองฉลากค่ะแม่ขา ก็แบบตื่นเต้นตอนแรกก็ตื่นเต้นว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนฮะนะ แม่รางวัลที่เท่าใดล่ะ อย่าอยากฮู้แม่อย่าอยากฮู้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสก่อนจากสิบอกเข้าใจบอกครั้งแรกของการขึ้นเงินที่กองสลากก็เอามาเล่าประสบการณ์สู่พี่สู่น้องฟังเด้อแต่งตัวอย่างดีแม่มันให้แต่งตัวสวยแม่สิไปรับทรัพย์อย่ารับทรัพย์ก็ต้องแต่งตัวสวยนะคะแม่ขา สิไปรับทรัพย์ก็แต่งตัวแต่เช้า ไหว้พุงไหว้พระแม่ รับทรัพย์มาแล้วก็ใส่ หมด เออเลิศบ่ปูนานี่ใช้เงินเก่งแม่ขาเออปูนานี่ใช้เงินเก่งมาก อันนี้ก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง แล้วก็ปูนาช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหม ปูนาก็จะพยายามอัดคลิปมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบวันสู่พี่สู่น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ เออ ไม่ต้องห่วงค่ะ ปูนาไม่ได้หายไปไหนนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบโฟกัสที่งาน แล้วก็มันมีคิวงานนัดลูกค้า พรุ่งนี้ก็ต้องมีนัดลูกค้าอีกทุกคนค่ะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ กะไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะหายไปไหนคะ เดี๋ยวจะมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลให้ทุกคนได้เห็นทุกช่องทางเหมือนเดิมค่ะแม่ขา ไม่เป็นไลฟ์สดก็เป็นคลิปมานะคะแม่ บ่ปล่อยปละละเลย FC ให้คิดฮอดอะค่ะพี่น้องขา เออ กะหน้าฮักคือเก่านี่ล่ะ ปูนาก็หน้าฮักคือเก่านี่ล่ะแม่ ปูนาก็เป็นปูนาคนเดิมนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ รอยยุงรอยยิ้มก็สดทรงสดใสค่ะแม่ อันมื้อใดค่ะผู้บ่าวนัดก็บ่ได้มาเด้อ อันมื้อใด โอ้ย ขอความข่าวดีดีแม่ นิ่งดิ่ง นิ่งดิ่ง ขอความกันดีแม่ โอ้ย คันมื้อใดผู้บ่าวนัดก็บ่ได้มาไลฟ์สดแม่ เออ ช่วงนี้อีเวนต์หลาย พี่น้องป้องปายค่ะ นัดทานคงทานข้าวแม่ ทุกวันนี้น่ะคิวเยอะ อันคนก็ถามว่า เออ ผู้บ่าวทิ้งเสียใจบ่ปูนา บ่เสียใจจ้า ซุมื้อนี้ทิ้ง บ่ทิ้งก็ส่ำทิ้งจ้า เป็นหยัง โอ้ย ฉันลอยไปซุมื้อค่ะแม่ <laughs> ผู้บ่าวคนใดหล่อ ผู้บ่าวคนใดหล่อก็ลอยค่ะแม่ขา เออ คือสิจงค่ะแม่ เออ อันใดมันมีความสุขแล้วตอนมีชีวิตอีกฟ้าวเฮ็ดค่ะแม่ขา เออ อันใดหล่อๆ อันใดแซ่บๆ แล้วฟ้าวหาเอาเข้ามาในชีวิตเจ้าของนี่แม่เอ้ย แม่นบ่พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปาย <laughs> เอาพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยัง เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ